โรงเรียนบ้านลือชัยโนนศรีไคลร่องน้ำคำ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ มีเนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 วิสัยทัศน์โรงเรียน จะพัฒนาด้านคุณธรรม ศิลปะ ดนตรี กีฬา วิชาการ และสถานศึกษาพอเพียง ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานอย่างยั่งยืน คุณธรรมอัตลักษณ์ ความรับผิดชอบ ความมีสัมมาคารวะ ความพอเพียง บริหารงานโดย นายสมสมัย นาราช ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 18 คน ความก้าวหน้าของการดำเนินงานตามแนวทางส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา และคำสั่ง สพฐ 464/2564 เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อค้นพบจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสถานศึกษา ระหว่างเครือข่ายนวัตกรรม โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ โรงเรียนอนุบาลยางชุมน้อย โรงเรียนบ้านบก และโรงเรียนบ้านลือชัยโนนศรีไคลร่องน้ำคำ เป็นโรงเรียนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมของแต่ละโรงเรียนมีความแตกต่างกัน แต่จุดประสงค์เดียวกันคือ มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการศึกษา เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบัน สถานศึกษาส่วนใหญ่ยังมีความเหลื่อมล้ำแตกต่างกัน ทั้งในด้านงบประมาณ คุณภาพ บุคลากร ปัจจัยด้านผู้เรียน จึงมีแนวคิดในการปรับแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องและมีความชัดเจนในการบริหารหลักสูตร งานวิชาการของสถานศึกษา ด้านการพัฒนาครูและบุคลากร ด้านการจัดสภาพแวดล้อม และบริการที่แตกต่างกัน ตามบริบทของผู้เรียน ท้องถิ่น และชุมชน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนได้นำมาปรับใช้ตามสภาพบริบทของโรงเรียน ในเรื่องการดำเนินการพัฒนาวิชาการ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยนวัตกรรม School Test ของโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ นำมาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของโรงเรียน นำการใช้เทคโนโลยีจากโรงเรียนบ้านบก มาพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ แต่จะเน้นไปวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นวัตกรรม BBL และ 3S จากโรงเรียนอนุบาลยางชุมน้อย โรงเรียนนำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่ละโรงเรียนมาบูรณาการให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของโรงเรียน และสภาพความเป็นจริงของนักเรียน โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2545 มาตรา 6 ที่ว่า การจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม โรงเรียนบ้านลือชัยโนนศรีไคลร่องน้ำคำ กำหนดมาตรฐานการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความจำเป็นของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยสะท้อนคุณภาพความสำเร็จอย่างชัดเจน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านลือชัยโนนศรีไคลร่องน้ำคำ เป็นโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนคุณธรรมสพฐดวงดาวที่ 3 โรงเรียนมีความจำเป็นต้องพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โรงเรียนจึงสร้างนวัตกรรม สร้างวัดในโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้หลักธรรมอิทธิบาทสี่ในการทำงาน มีการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลระดับโรงเรียน ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ โรงเรียนไม่สามารถดำเนินงานได้เหมือนกันทุกรูปแบบ เพราะบริบทสภาพแวดล้อม สื่อเพื่อการเรียนการสอน และสื่อสารสนเทศ ขนาดโรงเรียน จำนวนนักเรียน แต่ละโรงเรียนแตกต่างกัน สถานศึกษาแต่ละแห่งจึงจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อเป็นกลไกในการควบคุม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนา และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่สังคม ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครูยุคโควิด ชีวิตปรับเป็น New Normal หัวใจไม่มีย่อท้อ ต่อการงานวิธีแนวใหม่ ท่ามกลางโรคร้ายต้องวางแผนการสอนออนไลน์ยึดมาตรการนโยบายเด็กไทยต้องได้เรียนรู้พัฒนา จะสอนปกติ onsite ก็เปิดยากสุดแสนต้องเปลี่ยนมาสอน on hand แจกสื่อให้เด็กทุกเคหา บ่อยครั้งต้องเสี่ยงใส่แมสออกเยี่ยมเด็กไปทุกชายคาสอนออนไลน์ชี้แจงเนื้อหาสลับ on air และ on demand เด็กต้องปลอดภัยอยู่ที่ไหนก็ต้องได้เรียนได้ฝึกฟังพูดอ่านเขียนตามหลักสูตรตามสถานการณ์ บางวันอบรมหรือร่วมงานบุญเขตบริการแจกเงินนมเด็กทุกบ้านงานทุกด้านทุ่มเทกายใจ วิกฤตโควิด หลายครั้งครูเราไม่เคยหวั่น พร้อมเอาชีวิตเป็นเดิมพันทนสู้งานพัฒนาเด็กไทย ด้วยจิตวิญญาณถึงโรคระบาดร้ายแรงแค่ไหน ครูไทยก็ยังยิ้มได้ถึงแม้มีภัยโควิดลุกลาม งพูดอ่านเขียนตามหลักสูตรตามสถานการณ์ บางวันอบรมหรือร่วมงานบุญเขตบริการแจกเงินนมเด็กทุกบ้านงานทุกด้านทุ่มเทกายใจ วิกฤตโควิด หลายครั้งครูเราไม่เคยหวั่น พร้อมเอาชีวิตเป็นเดิมพันทนสู้งานพัฒนาเด็กไทย ด้วยจิตวิญญาณถึงโรคระบาดร้ายแรงแค่ไหน ครูไทยก็ยังยิ้มได้ถึงแม้มีภัยโควิดลุกลาม ครูไทยก็ยังยิ้มได้ถึงแม้มีภัยโควิดลุกลาม เด็กต้องปลอดภัยอยู่ที่ไหนก็ต้องได้เรียนได้ฝึกฟังพูดอ่านเขียนตามหลักสูตรตามสถานการณ์